น้องคิวทำอะไร
พอดีวันนี้ผมได้ หน่อไม้มาครับว่าจะหาไข่มดแดงมาแกงใส่ แต่หายังไงก็หาไม่เจอเลยครับพี่แจง
น้องคิวช่วงนี้มันหน้าฝน หาไข่มดแดงยากค่ะ
แล้วผมต้องทำยังไงล่ะครับเนี่ย
นี่เลยทางเลือกใหม่ ผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์ไข่มดแดงในน้ำเกลือ สามารถหาซื้อได้ตลอดทั้งปีค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจสินค้าของสหกรณ์ สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามได้ทางเพจ Facebook ของสหกรณ์ หรือโทร 096 092 2973 และ 099 765 0857 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรด้วยนะคะ